ครับ ผ่านไป 20 นาที เรียบร้อยครับ เตรียมไปจัดจานกิ๋นข้าวกั๋นดีกว่าครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาทำไก่นึ่งสมุนไพรครับ ไปทำกั๋นเลย ครับ ขั้นแรกก็พริกเลยครับ ใส่เลย โขลกครับ ครับ ถัดมาก็นี่เลยครับ ข่าตะไคร้ครับ ใส่เลย กระเทียมหอมแดงครับ ใส่เลย แล้วก็ขมิ้นครับ ใส่เลย โขลกต่อไปครับ พอแหลกๆ ก็พอแล้วครับ นะครับ ครับ เรียบร้อย ตักครับผม ถัดมาก็ซอสหอยครับ นะครับ กะกะเอาครับ ถัดมาครับ น้ำปลาร้าครับ นี่กะกะเอาครับ นี่ครับ ผงนัวครับ ใส่เยอะอร่อยเยอะ แล้วก็ตามมาด้วยไก่ครับ ผมจะใช้เป็นปีกบนครับ ผสมเลย ครับ คนให้เข้ากันแล้วนี่ครับ ถัดมากันนี่เลย ต้นหอมครับ แล้วก็ใบมะกรูดครับ ใส่เลย คนครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับ เดี๋ยวเอาไปนึ่งกันครับผม จุดเต๋านึ่งครับ รอเวลาสักประมาณ 20 นาที ครับ ผ่านไป 20 นาที เรียบร้อยครับ เตรียมไปจัดจานกิ๋นข้าวกั๋นดีกว่าครับผม ไก่นึ่งสมุนไพรเรียบร้อย มากิ๋นข้าวกั๋นครับผม สวัสดีครับ มากิ๋นข้าวกั๋นครับ ครับ ไก่นึ่งสมุนไพร วันนี้เมนูง่ายๆ เลยครับ กิ๋นกับข้าวเหนียวนะครับ อย่างแรกจ้ำน้ำหมดเลย เหมาะเลยครับ กับข้าวก็ยังเหมาะนะครับ กับแกล้มบนเรือ เด็ดขนาด ฉ่ำๆ นะครับ นุ่มเหมาะครับ นะครับ เปื่อยๆ เลย เด็ดครับ เหมาะเลย ยอดเลย ครับ ข้าวเหนียวอุ่นๆ ฮ้อนๆ นี่ครับ ดีครับ ครับ จ้ำน้ำกำใหญ่ๆ ครับ ไข่ นี่ครับ เด็ด ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม